อนนี้ เอฟ ซี ดรมัลลิกาทั่วโลกฟิลิปปินส์ไม่เว้นเลย ฟิลิปปินส์ก็เป็น เอฟ ซี ดรมัลลิกาไม่มีเว้นเพราะว่าหน้าตาคล้ายๆกัน หน้าตาคล้ายๆกัน คล้ายๆกันหน้าตาคล้ายๆกันนี่ก็กลัวอยู่ กลัวว่าหน้าตากูเหมือนฟิลิปปินส์เนี่ยสิกูกลัวมากเลยตอนนี้ หน้าตาแหมกูก็กลัวมากเลยตอนนี้ไปไหนนี่กูต้องบอกก่อนเลยว่า บอกก่อนเลยกูไม่ใช่กระเทยฟิลิปปินส์ <laughs> กูเหมือนดูมวยแบบเหมือนดูมวยเวทีราชดำเนินเลยโอ้แล้วมึงจะปีนไปไหนก่อนโอ้มึงมึง ไอ้อีเจ๊มึงเหยียบหัวตำรวจอีเจ๊ ไอ้อีเจ๊นั่นหัวตำรวจไม่ใช่ อีเจ๊มึงมึงเหยียบผิดไอ้อีเจ๊ อีเจ๊ อีเจ๊มึงเหยียบหัวตำรวจ อันนั้นไม่หัวไม่ได้หัวฟิลิปปินส์นั่นหัวตำรวจ เอ้า โอ้ยมึงมึงไม่ได้เกรงใจตำรวจเลย พอที่พอพอพอกัน พอครับพอ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวมึงมา เดี๋ยวก่อน ไอ้คอที่ขี่นั่นน่ะมันใช่เฮ้ยมึงมึงไม่ได้สิน้ำหนักมึงแปดสิบมึงไปขี่คอคนอื่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นตำรวจไม่ใช่ฟิลิปปินส์ไม่ใช่กระเทย พวกมึงโอ้ยตายเลย โอ้ ดูสิพวกมึง ระวังระวังเข้าเข้านั่นเข้าเข้าก่อนเออ เออเออศอกสิเอาเฮ้ยนั่นศอกมาไปค้างค้างเออเย็บเย็บเย็บแบบนี้ต้องเย็บแล้ว เหยียบเหยียบนั่นเหยียบเหยียบผิดกติกาเจ๊ ไม่ใช่แล้วมึงผิดกติกามึงโอ้โห ไม่ใช่แล้วมึงเอาเอาเอาดู
ทำไรอ่ะ
เอา เอา กดหนึ่งคุณอยู่ข้างกระเทยปินกดสองถ้าคุณจะอยู่ข้างกระเทยไทย กดสามถ้าเกิดคุณอยู่ข้างตำรวจมึงกดอะไรกดมาเลยค่ะทุกคน กดหนึ่งเป็นพวกกระเทยปินกดสองกระเทยไทยกดสามตำรวจ สามฝ่ายนี้มึงจะอยู่ฝ่ายไหน มึงกดมามึงกดมา กดมาครับแม่กดมา กดมากดมารัวรัว รัวรัวครับ รัวรัวครับขอปลาวาฬให้ตำรวจสามตัวแล้วก็ขอดอกโลซ่าขอดอกโลซ่าให้กระเทยไทยขอดอกโลซ่าให้ตำรวจก่อนกระเทยไทยกระเทยไทยขอนวมอย่างเดียว กระเทยไทยนี่ขอนวมอย่างเดียวก่อน ระเบิดระเบ้อ
มันตั้งใจตีแม่ใช่ไหมอีชุดดำ
ใช่มันกระโดดหามันกระโดดหาฉันเลย
แม่มันตั้งใจตีเลย
ใช่ตัวมันใหญ่มาก นี่ค่ะซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเราเนี่ย
คือตัวมันน่ะใหญ่มาก ตัวมันน่ะใหญ่มากแต่มึงอะพวกมาก <laughs> ตัวอีปินน่ะตัวมันน่ะใหญ่มาก แต่ของมึงอะตีนใหญ่มาก ของมันใช้มือ มือนิ้วกลางนิ้วเดียว ยกมาส่วนของพวกมึงตีนเต็มเต็มแล้วหลายร้อยตีนด้วย อีกระเทยไทยแกนนำกระเทยไทยบอกว่าคือก็แบบว่าไลฟ์ไปอะ ไลฟ์ไปเฉยๆอะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยกำลังโดนกระทำอย่างนั้นอย่างนี้ไลฟ์ไปเฉยๆอะเท่านั้นแหละมาจากไหนก็ไม่รู้กระเทยไทยหลั่งไหลกันมาเต็มเอาทุกคนกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะเอาละทุกคนก่อนที่จะเข้าสู่โหมดของกระเทยไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะเราคงต้องกดไลค์กดแชร์กันนะคะวันนี้มีคอนเทนต์กระเทยไทยแน่นอนมีคอนเทนต์เรื่องเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์แน่นอนมีคอนเทนต์เรื่องเกี่ยวกับบ้านเมืองแน่นอนนะคะแล้วก็มีคอนเทนต์เรื่องอะไรหลายๆเรื่องที่เราควรจะต้องคุยกันแล้วก็สรุปนะคะแล้วก็มีคอนเทนต์อีกหลายๆเรื่องที่มีคนส่งกันเข้ามานะคะนอกจากกระเทยไทยแล้วนะคะเราก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวกับนะคะ ผู้นำไทยนะคะ <laughs> นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะคะตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเทรนด์นะคะความรักชาติเนี่ยกำลังมาแรงมากนะคะไม่ว่าคนนั้นจะเป็นกระเทยไม่ว่าคนนั้นจะเป็นผู้ชายหรือไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครนะคะตอนนี้นะคะไม่ว่าคนนั้นเนี่ยนะคะจะเป็นหมอหรือเป็นพยาบาล <laughs> ตอนนี้ตอนนี้เนี่ยอันกูจะบอกก่อนเลยนะถ้าเกิดใครที่ขอวีซ่าเข้ามาประเทศไทยเสร็จแล้วเป็นคนต่างด้าวเป็นเท้าต่างแดนเป็นฝรั่งมังค่านี่กูบอกเลยไปที่ไหนเนี่ยต้องระวังมาก ไปที่ไหนต้องระวังอย่างมากเลยต้องระวังอย่างมากเลย ระวังอะไรวะดรมัลลิการะวังอยู่สองเรื่องระวังว่าหน้าตาจะเหมือนฝรั่งสวิตเซอร์แลนด์ <laughs> ระวังอีกอันนึงระวังหน้าตาจะเหมือนคนไทยทำไมอ่ะเอ้าก็ฟิลิปปินส์มันหน้าเหมือนไทยแล้วกระเทยกระเทยปินกระเทยปินก็หน้าเหมือนกระเทยไทยเนี่ยแหละทีนี้ถ้าเกิดว่ามันถ้าเกิดมันพูด speak เมื่อไหร่ปุ๊บรู้เลยว่าไม่ใช่คนไทย <laughs> โอเคนะคะทุกคนเพราะว่าคนฟิลิปปินส์เนี่ยมันหน้าตาเหมือนคนไทยแล้วเวลาฟิลิปปินส์ไปไหนเนี่ยไปเป็นรับจ้างเป็นแม่บ้านเป็นรับจ้างเป็นอะไรทั่วโลกนะไอ้ฟิลิปปินส์เนี่ยคนก็นึกถ้าเกิดมันไปทำอะไรที่ที่ไม่ดีไม่ดีมันก็บอกว่า I'm Thai I'm Thai from Thailand <laughs> เสร็จปุ๊บถ้าเกิดมันทำอะไรที่มันแบบว่าดีๆมันก็จะบอกว่า I'm free I'm Pin <laughs> I'm Philippine อะไร Filipino <laughs> แต่ขณะเดียวกันออพอพอถึงมามาหากินในเมืองไทยพอมาหากินในเมืองไทยเท่านั้นแหละมึง <laughs> ตะกะล็อกตะกะล็อกโอเคมาทุกคน กดไลค์กดแชร์ทุกคนโอ้โหฉันดูคลิปทุกคลิปเนี่ยนะโอ้โหดูสิ มึงมึงดู เดี๋ยวก่อนอีนี่ก่อนเดี๋ยวกูดูอีนี่ก่อน คือมึงดูนะทุกคนทุกคนดูอีนี่ คืออันอื่นกูอะเก็ตแต่ว่าอันนี้กูไม่เข้าใจคืออะไรก่อน มึงไปจิกหัวเขา มึงมึงไปหยุมหัวมาได้หัวได้ผมมาจุกหนึ่งอะ ได้ผมมาจุกหนึ่งอะ เดี๋ยวก่อนมึงเอาผมเขามาจุกหนึ่ง เดี๋ยวก่อนมึงหยุมหัวเขามึงหยุมหัวมันได้ได้ผมมาจุกหนึ่งอะ เลิศ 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 เอ่อขออนุญาตนะคะทุกคนขอการเอ่อกรณีที่ดรมัลลิกาได้มีการต่อรองแล้วก็จัดจ้างบริการประจำตัวดรมัลลิกาเมื่อช่วงประมาณเดือนหนึ่งที่ผ่านมานั้นตอนนี้ขออนุญาตเปลี่ยน ขออนุญาตขออนุญาตเปลี่ยนทางเลือก เปลี่ยนทางเลือกฉันขออนุญาตเปลี่ยนเปลี่ยนจากนายจันหนวดเขี้ยวที่มาสมัครงานอะเปลี่ยนจากนายจันหนวดเขี้ยวทีนี้ขอเป็นพวกกระเทยพวกนี้ได้ไหม <laughs> เปลี่ยนจากนายจันหนวดเขี้ยวกูจ้างกระเทยพวกนี้มาเป็นกาดดีกว่ากูว่าน่าจะได้เรื่องได้ราวกว่า นะโอ้ดูมวยแล้ว มันยิ่งกว่าดูมวยราชดำเนินอีกอะ โอ้ตายแล้วนี่
อย่าห้าวนะครับนะ
นี่ขอ ขอโทษนะทุกคนมึงฟังเสียงปินนิดนึง
ความร่วมมือว่าเดี๋ยวถ้าเกิด
มึงฟังเสียง มึงฟังเสียงฟิลิปปินส์ ร้องไห้เลยอ่ะ
Alam ko nyo kami dito. Parang yung mga pulis may gagawin sa aking masama.
ร้องไห้เลย ร้องไห้เลย ตอนแรกก็ห้าว ตอนหลังโดนตีร้องไห้เลยยาวมาก
ของแท้แท้วะนะของแท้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 แท้วะเฮ้ยแกนี่นะของแท้แท้วะ ว่าของจริงว่าของแท้มึงต้องโดนสน ของแท้แท้วะนะของแท้ของ
วันนี้ต้องต้องจบโคตร
เดี๋ยวก่อนมึงก่อนมึงมึงไปกู้ชาติอะไรก่อนกูนึกว่ากูนึกว่าไปกอบกู้เกาะกูด ไม่ นาทีที่ตะโกนคำว่าไทยแลนด์น่ะนึกว่าไปกอบกู้เกาะกูด